ครับสวัสดีครับเจอกันกับคักขนาดอีกแล้วครับ เอาไหม
เอาสวัสดีครับ
<laughs> ครับอันไอ้นนท์คือเก่าครับเอามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังพี่มื้อนี้
จุกุ้ง
จุกุ้งมีตัวใหญ่ครับนี่ไปซื้อมาเลยครับสิบ่ได้ไปขอได้นี่ มันบ่
ใส่เอาไหม
ใส่เอาอยู่ไส
อยู่เคียง
น้ำจิ้มคือมีหลายแบบแต่ว่ามีแบบ ซีฟู้ดตำเองกับซีฟู้ดนั้นจะเอาแถมมาครับนี่กับมีผักกับนี่แหละเอาใส่ก่อนเลยพี่ บ่ได้คอยลงคลิปครับขอโทษขออภัยหลายๆ นี่ครับ นี่เอา นี่ตัวใหญ่บ่ได้กินโดนนะ
กินนี่แล้ว กินนี่แล้วต้องไปหากิน
กินหยัง
กินยา
กินอะไร
นี่ง้อบัด
นั่นเจ้าเว้าผิดบ่เนี่ย
ยาฆ่าพยาธิ
ว่าอันโฆษณายาฆ่าพยาธิพร้อมติ
มันจะดับ
กินโอ้ยอย่าไปถ่วงไฟมันดับ สองคลิปเลยนี่คลิปเดียวที่สองนั่นถ่วง มันติดอยู่มันพักหน้าจอ นี่ครับ นี่พี่น้ำจิ้มนี่
คักขนาดบัด
ผักก็ใหญ่เถอะวะ พี่ โคตรแซ่บเลยกุ้งนิ่มเลยนี่มันอ่อนไหมครับมันหลอกขาบมันบ่เพิ่น
แม่น แกะง่ายอยู่
นี่ครับ จิ้มแจ่วเสียเด้
โอ้แกะยาก
น้ำฮอดเปียกพี่
เปียกปัน ซอยจุเนื้อท่านบัด
กินนั่นจิ้มเลยนะที่บ่ถึง ขามันยังดิ้นอยู่ นี่ โอ้พี่ คักคัก พูดล่ะ หัวมันอยู่เนี่ย
อ๋อแกะจังซี่เด้
หัวมันใส่บุหัวกุ้งก็ว่าเนี่ย ลองหัวมันก็แซ่บป่ะพี่ หัวมัน
หมดเท่านั้น
อันสุกสิคืออยู่กับว่าหัว
กินได้แล้วดิบ
หาว่าได แนวสุกก็พากินอยู่เด้อ เข้าเด้ ว่าคือได้ใส่เสื้อเขียวเถอะวะ มาใส่
อืม
มาใส่
เดี๋ยวเขียวมาแต่บริษัท
โอ้ เป็นงานบริษัทแต่ว่า นอนหลับดีบ่คือ
รับดีครับ
เออ บ่อยากไล่เสียงรถอยากไล่เสียงรถบ่
อืม
บ่ได้ยินเลยบ่
บ่เอาไปนั่นมิด
ประจำวันพระผิด มื้อข้อยเอาดอก มื้อข้อยโทรให้เจ้าเอาดอกไม้ มันวันศีลน้อยบ่
อืม
แสดงว่าแม่ค้าขายดอกกุหลาบดอกไม้ดอกบัวก็ตั๋วข้อยนี่ ข้อยเห็นเจ้าขายข้อยเลยไปถามวันศีลบ่ยายแม่นปะนะ
เขาอยากขาย
ขนาดขายดอกไม้ไหว้พระแท้ยังตั๋วเนาะบ่ย้านเลาบ่ย้านบาปบ่
บ่ได้บาปเด้อบ่ได้ตั๋ว
เอ้า
วันพระอยู่
โอ้ยวันพระอยู่จั่งใดคนละมื้อ
วันพระน้อย
ซื้อมาบักหลายมื้อนั้น ไหว้นำก็บ่ทัน พระหลายองค์
แซ่บแบบนี้
เอาไปหมดแล้วเจ้า กินมื้อนี้พอแล้วเนาะ สิเป็นเป้า
กินไรบ่ได้เดี๋ยวนี้
สิเป็นเป้าอีหลี มันบ่คือกุ้งสุกแล้วเด้
ลวกบ่เฮา
ลวกตาคลิปหน้าซะ คลิปนี้เอาเป็นดิบ เดี๋ยวเจ้า ก็ได้ข่อย น้ำจิ้มนี่แซ่บเบิ่ง
แซ่บอยู่ อืม
มันบ่แสงซั่น มันคือขึ้นดังวะ เน่าบ่ ชูนี่บ่ได้ข่อยว่า
เอาเป็นโตครับปัดนี่
ตัว ตีใส่หลายหัวไหม เอาไปปล่อยได้บ่ ที่จริงมันเหลือบักหลายเลยครับ กินเมิดบ่ได้ มันบ่ปลอดภัยปานใด
ว่าเป็นหยัง
โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็หอมคอหอมปาก หอมปากหอมคอ
กินหลายบ่ได้ครับแนวนี้
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาล่ะ
ก็ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ
มีการไหว้พร้อมเด่น